เอ้าไม่ได้บ้านจริงทุกคนเป็นขญาติให้อะไรจริงจริงอย่างเดียวนี่ใช่ใช่ก็ขอภาพแต่งอย่น่างนี้างแต่งไหมจริงป่ะจริงจริงวะแต่งไหมแต่งเพื่ออะไรเพื่ออะไร ใช่ไหมป้าแต่งใช่ไหมลงชื่อไว้หมดทุกอย่างทำอะไรกันแต่ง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 กันแน่ใจนะถามอีกทีห้ามหนีไปไหนนะโอเคป้านี่แต่งแล้วนะ เพื่อนเป็นพยา,ยานนะไม่ได้ขู่นะ <c oughs> เย้มายัวลอ่ะพยานค่ะพยานมองกล้องด้วยนะพยานย <c oughs> พยานมองกล้องด้วยนะพยาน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 มองกล้องด้วยนะชัดเลยพยานไม่โพยมาดิไม่้าลงมาพยานอุ้ต่อไปหน่อยเหมือนกันไหมอันนี้คือนนีี่่ออะไรรหลากแหวนปะหาไม่ได้แลกแหวนแต่เป็นแหวนคู่อ๋อแหวนคู่เข้าไปเข้างในหน่อยก็ไม่เห็นพี่อิจฉาทำไมยิ้มไม่เหมือนเลยไม่เหมน คนโดนขอเลยนะเลื่อนดาวมนด้านกีบไม่หุ่นลงลงทะเลก่อนเอารับหน่อยนะห้องถึงหายนะอุ้ยอันนี้คือแต่งงานกันแล้วหรือเปล่าคะแต่งแล้วคะแแต่งล้วใช่ไหมคะยๆมัดมือชกหอมแก้มได้ไหมเนี่ยต้องหอมแก้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ป่ะ ออยมึงกินกุ้งแล้วมึงอ้วนขึ้นหรือเปล่าไม่อ้วนอย่างนี้แหละที่แล้วเอาหอมแก้มด้วยเป็นสกิปพยานเอาโชว์แบนก่อนโชว์แบนก่อนนะทำไงโชว์แบนก่อนนะเอาเอามองกล้องก่อนค่ะมองกล้องก่อนนิดนึงนี่สามสิบแปดกิโลยี่สิบหรือยังอ่ะจัดตามากอ่ะกลมกลหรือยังแกเอาหอมแก้มกันนิดนึงหอมแก้มกันนิดนึงแล้วไหมนะคะเอาเอามองกล้องก่อนค่ะมองกล้องก่อนนิดนึงนี่ ี่้ยจัดตามากอ่ะคนขายิยางแก่เอาหอมแก้มกันนิดนึงหอมแก้มกันนิดนึงแล้วอะนะคะเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวหน่อยค่ะเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวหน่อยเดียวอ่ะอือเขินอ่ะเขินอ่ะคนขอก็เขินพูดไม่ออกอันนี้คืออันนี้คือ อันนี้คือเจ้าเบ่าเจ้าเบ่ายอมรับที่จะรับเจ้าสาวอภิษกสมรสในการอภิเษกสมรสใช่หรือไม่ใช่ใช่ค่ะแล้วเจ้าสาวนะคะความที่จะดูแลดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปใช่หรือไม่ใช่ไหมใช่่ไม่ต้องมีนลนะนี่ก็คือรอยยิ้มของความสุขของทั้งคู่นะคะของทั้งสองคน ล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งอเราจะดูแลกันตลอดไปไอ้เขินนะเถินั้งแสงเลยอายสวมากเถื่อไตแกตอนนี้พี่พัดรู้สึกยังไงบ้างหาสบายอ่ะส์ายเลไหมเหะอยา่ได้อย่างนี้ไหมอยางได้อยางงี้ไหมทำซึ่งได้แค่นี้แหละสบายสุดมาเหือไตแกตอนนี้พี่พัดรู้สึกยังไงบ้างคะ เซอไทยอ่ะไม่เซอไทยรือเปล่าแต่งได้อย่างนี้ไหมแต่งได้อย่างนี้ไหมทำซึ่งได้แค่นี้แหละยังไงก็ได้เราออยรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมตกใจเขาบอกไม่แต่งใช่ไหมเราทำไงคิดจะหาเจ้าสาวใหม่หรือเปล่าคะไม่คิดแล้วจะเอาคนนี้แหละใช่ปะเอาคนนี้แหละพอแล้วจบ จบอยู่ตรงนี้เธอว่าของมันจะให้เมียน้อยไปเลยไม่มีอี๋นะอัดไว้แล้วนะว่าว่าออยห้ามีเมียน้อยอัดไปแล้วโอเคก็จบจบการนำเสนอของคู่รักคู่นี้นะคะบ๊ายบาย